มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดอาลัย เอส มูลนิธิดิอาร์คจากไปอย่างกระทันหัน หลังช่วยเชียงราย ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณเอสดิอาร์คเชียงใหม่ ฮีโร่กู้ภัยช่วยน้ำท่วมเชียงราย ซึ่งทางด้านเพจ Facebook คนรักสุนัขและแมวเชียงรายได้เผยว่า วันนี้เป็นวันที่แอดมินส้มสูญเสียครูคนที่สองในชีวิตในการช่วยเหลือหมาแมว พี่เอสดิอาร์คเชียงใหม่ เป็นมือช่วยหมาแมวที่เก่งมากๆ เมื่อคืนพี่เอสได้จากไปอย่างกระทันหัน ขอให้พี่เอสเดินทางสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ไม่คิดว่าการมาเยือนถิ่นเชียงรายครั้งนี้ของพี่ จะทำให้เราไม่เจอกัน หนูรักและเคารพพี่เสมอนะคะพี่เอส ครูคนที่สองของชีวิตหนู ทั้งนี้มีการรายงานว่าพี่เอสได้รับประทานอาหารมื้อเย็นด้วยความหิว จนต่อมาได้เข้าห้องพักเพราะรู้สึกเป็นกรดไหลย้อน และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ท่ามกลางเพื่อนร่วมงานชาวเน็ตต่างแสดงความเสียใจจำนวนมากค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ